พระธรรมลูกาบทที่สิบห้าข้อที่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสี่ คำอุปมาเรื่องบุตรหายไป เรื่องที่สามเกี่ยวกับของหายที่พระเยซูเล่าให้ฟังเริ่มต้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในหมู่บ้านมีพ่อคนหนึ่งและมีลูกชายสองคน วันหนึ่งลูกชายคนเล็กพูดเรื่องนี้กับพ่อของเขา บิดาเจ้าข้า ขอทรัพย์ที่ตกเป็นส่วนของข้าพเจ้าเถิด ในเวลานั้นในอิสราเอลเมื่อลูกชายคนหนึ่งขอมรดกจากพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ เข้าใจว่าหมายถึง ฉันหวังว่าพ่อของฉันจะตาย หลังจากได้ยินเรื่องราวสะเทือนใจของลูกชาย พ่อคนนี้ก็แบ่งสมบัติในบ้านให้แก่ลูกชายคนเล็กและลูกชายคนโต บุตรคนเล็กได้ยึดทรัพย์สินของตนและออกเดินทางไปเมืองไกล เขาสุรุ่ยสุร่ายทรัพย์สมบัติที่นั่น และมรดกทั้งหมดที่เขาได้รับจากพ่อก็หมดไป ลูกชายคนเล็กไม่มีอะไรจะกินอีกต่อไป รับจ้างเลี้ยงหมู ซึ่งถือเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยที่สุดในเวลานั้น อย่างไรก็ตาม มีการเก็บเกี่ยวที่ไม่ดีนัก และลูกชายคนเล็กก็หิวมาก จนเขาพยายามกินอาหารที่หมูกินเข้าไป แต่ไม่สามารถหามาได้เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ ลูกชายคนเล็กก็คิด ไม่มีใครทำงานในบ้านพ่อของฉันใช้ชีวิตแบบนี้ แต่ฉันหิวตายที่นี่ ฉันต้องไปหาพ่อ ฉันเป็นคนบาป ฉันจะบอกให้เขาใช้ฉันเหมือนคนรับใช้คนหนึ่งในบ้าน ดังนั้นลูกชายคนเล็กจึงกลับไปหาพ่อของเขา พ่อคงรู้จักลูกชายคนเล็กเป็นอย่างดี เพราะท่านเจอเขาเป็นประจำ ท่านรู้ดีว่าแม้ว่าท่านจะบอกลูกชายคนเล็กว่าอย่าไป เขาก็จะไม่ฟัง และท่านอาจจะรู้ว่าเขาจะไม่สามารถมีชีวิตที่ดีได้ แม้ว่าเขาจะจากไป พร้อมกับเงินก็ตาม แน่นอนว่าข่าวเกี่ยวกับลูกชายคนเล็กของท่านที่มาจากต่างแดนนั้นไม่ค่อยดีนัก น่าเสียดายที่ผู้เป็นพ่อไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องอธิษฐานขอให้ลูกชายมีสุขภาพแข็งแรงและสบายดี เมื่อใดก็ตามที่พ่อมีเวลา ท่านจะมองไปยังทิศทางที่ลูกชายจากไปและรออยู่ ท่านกังวลว่าลูกชายคนเล็กของท่านอาจจะกลับมา แล้ววันหนึ่ง ผู้เป็นพ่อเห็นคนคนหนึ่งเดินมาแต่ไกล ใครๆก็เห็นว่าเขาดูเหมือนขอทาน แต่พ่อรู้ว่าเป็นลูกชายคนเล็กของท่าน ว่ากันว่าในเวลานั้น ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ในอิสราเอล คิดว่าการวิ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมศักดิ์ศรีและน่าละอาย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่วิ่งเลย แต่เมื่อบิดาเห็นบุตรชายคนเล็กก็ทิ้งทุกสิ่งแล้ววิ่งไปหาลูกชายคนเล็กที่คิดว่าตายแล้ว พ่อกอดลูกชายคนเล็กของเขาและบอกว่าลูกชายของฉันเสียชีวิตและกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาหลงทางและได้กลับมาพบอีกครั้ง หากคุณทำแกะหรือเหรียญหาย คนที่ทำหายจะเป็นฝ่ายผิด แต่กรณีนี้ลูกชายคนเล็กแตกต่างออกไป แทนที่จะเป็นความผิดของพ่อ ลูกชายคนเล็กกลับทำผิดเองและทิ้งพ่อไป พวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์คิดว่าคนเก็บภาษีและคนบาปได้ทำบาปและละทิ้งพระเจ้า ดังนั้นพวกเขาจึงคิดว่าคงอยู่กับพวกเขาไม่ได้ พวกเขาคงไม่คิดว่าการพบพวกเขาจะเป็นความสุข แต่พระเยซูตรัสว่า ถึงแม้ใครก็ตาม เช่นบุตรคนเล็กได้ละทิ้งอ้อมกอดของพระเจ้า เพราะความผิดของเขาเอง แม้ว่าเขาจะทำลายพระทัยของพระเจ้าและจากไป พระเจ้าก็ทรงรอคอยและค้นหาบุตรคนนั้น หัวใจของพ่อที่วิ่งไปหาลูกชายคนเล็กและอ้อมกอดเขาคือหัวใจของพระเจ้า